นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุ การปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำและการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีเอกสารสั่งการให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะดูในเรื่องของเงินเดือน ซึ่งกระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่ ถ้าจะยกระดับก็ต้องดูทั้งหมดในทุกภาคส่วน โดยมอบให้คณะทำงานศึกษาและมารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้ว่าจะมีความเป็นไปได้อย่างไรส่วนจะมีกรอบหรือไม่ว่าจะขึ้นเงินเดือนได้ในปีงบประมาณไหนก็ต้องดูกันอีกที ซึ่งเงินเดือนข้าราชการและค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว และปัจจุบันค่าครองชีพสูงขึ้นเยอะ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะสอดรับในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยหรือไม่ นายเศรษฐาบอกว่าหลักการถือว่าสอดคล้อง แต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปแต่ละภาคส่วน เมื่อถามย้ำว่าในส่วนของแรงงานจะขยับขึ้นได้เมื่อไหร่อย่างไร เพราะนายพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่าอาจจะไม่ได้ 400 บาทในทุกพื้นที่ นายเศรษฐาบอกว่าต้องฟังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอีกครั้ง พร้อมย้ำว่าต้องมีการศึกษาอีกครั้งทั้งหมด
มีเอกสารเลยครับว่าให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะ ดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณา ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับ เงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไร
แล้วความเป็นไปได้ในการขึ้นหลังจากศึกษาแล้วมีกรอบไหมคะว่าจะต้องขึ้นในปีงบประมาณไหนอะไรยังไงคะ
ก็ต้องมานั่งดูอีกทีนึงครับอันนี้ก็ถึงได้บอกว่าต้องมีการศึกษาเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้สืบเนื่องตามที่ท่านเคยบอกใช่ไหมคะว่าเงินเดือนของข้าราชการและเงินเดือนแรงงานเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานมาก
ใช่ครับแน่นอนครับเพราะว่า ค่าครองชีพเองก็ขึ้นมาเยอะนะครับเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกๆภาคส่วนนะครับทั้งแรงงานขั้นต่ำทั้งข้าราชการด้วยนะครับ
มันจะสอดรับกับค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยไหมคะ
หลักการน่ะคือสอดคล้องแต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปของแต่ละอันนะครับ
แล้วอย่างของแรงงานนะคะจะมีการขยับขึ้น ได้เมื่อไหร่ยังไงอะคะอย่างรัฐมนตรีแรงงานก็บอกว่าอาจจะไม่ได้400ทุกพื้นที่อะ
ก็เดี๋ยวต้องฟังท่านอีกทีหนึ่งครับก็ถึงได้บอกว่าต้องไปศึกษาอีกทีทั้งหมดนะครับ